ที่ยี่สิบแปด อืม ฉันนอนไม่หลับ ฮ่า เช่อหยวนเช่อ อ้าเขาหลับเร็วจริงๆ หยวนเช่อ นายกำลังฝันถึงอะไรอยู่น่ะ น่ะเหรอ เอ๊ะ จะให้เขาเป็นหวัดตอนนี้ไม่ได้ ฮ่าอืม หืม ใครทำเสียงดังตอนดึกดื่นป่านนี้ เอ๊ะ คุณหนู อ๋อเอ้ย เจ็บจัง ฉันแค่พยายามจะเอาผ้านวมเท่านั้นเอง แต่ฉันกลับโดนมันทับใส่ซะได้ โชคร้ายจัง อืม คุณหนูไม่เป็นไรนะ คุณหนู เฮ้ย เจ้านายของผมเนี่ย ช่างซุ่มซ่ามซะจริง มาเถอะ ให้ผมช่วยปอกให้คุณนะครับ ออกไป เออ เออ โอ้ย หัวใจของสาวที่ไล่ฝัน ออกอากาศมาเป็นอาทิตย์แล้ว และตัวละครหยวนเช่อ ลู่จื้อชิง ได้รับความนิยมอย่างคาดไม่ถึง พวกเราไม่ได้คาดหวังไว้ด้วยซ้ำ แฟนๆเรียกร้องให้เราเพิ่มบทให้หยวนเช่อให้มากขึ้น ดังนั้นเราจะเพิ่มจากฉากใหม่ของเขาในละคร ตามบทปกติแล้ว บทของเขาจะมีเหลือแค่อีกเพียงไม่กี่ตอน แต่ดูเหมือนว่าเราจำเป็นต้องต่อสัญญากับเทียนหยูเอนเตอร์เทนเมนต์สำหรับกรณีนี้ งั้นก็หมายความว่าเขาจะมีบทบาทมากขึ้นกับนิวซุนคนนั้นสินะ นี่ครับ ผมได้เก็บสัญญาไว้ให้คุณแล้ว บทของเขาเพิ่มขึ้น ฉันควรจะมีความสุขสิ แต่ทำไมมันถึงรู้สึกแปลกๆแบบนี้ ว้าว นักแสดงลู่จื้อชิง เขาหล่อ เขาหล่อมาก เขาหล่อมากขึ้นด้วย เอ๊ะ ขอลายเซ็นหน่อยค่ะ ฉันขอถ่ายรูปกับคุณได้ไหมคะ ว้าย คุณหล่อมากเลยค่ะ ฉันขยับไม่ได้ เอ๊ะ ไม่นะ ฉันไม่ได้ฝึกวิธีรับมือกับแฟนคลับให้เขาด้วยสิ ถึงแม้ว่าอาการเขาจะดีขึ้นมากแล้วก็เถอะ แต่มันยังไม่ดีพอที่จะเผชิญหน้ากับคนแปลกหน้าเยอะขนาดนี้ในทีเดียว หยวนเช่อ พี่ชาย พี่หยวนเช่อ เอ๊ะ แย่แล้วสิ หยวน <coughs> ตอนที่ยี่สิบเก้า ลิ่วซุน นั่นคือลิ่วซุน ฉันน่าชอบการแสดงของคุณในบทบาทของโล่เหวยมากเลยค่ะ อุตตะ คุณทั้งสองคนสมกับเป็นคู่จิ้นกันเลยล่ะค่ะ ฮ่า เกือบทำฉันมีรอยย่นแล้วเชียว ฉันยังไม่พร้อมที่จะมีข่าวเช้าอย่างอื่นเพิ่มหรอกนะ ฉันต้องเตรียมเขาให้พร้อม ในไม่ช้าก็เร็ว เพราะเขายังต้องเจอสถานการณ์แบบนี้อีกแน่นอน ตอนนี้ดูเหมือนจะยังควบคุมได้อยู่หรอก แต่ก็ช่วยไม่ได้เพราะถึงยังไงฉันก็ยังเป็นห่วงอยู่ดี ฉันรู้สึกแย่เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ ราวกับว่าความสงบก่อนพายุจะมายังไงอย่างนั้นเลย เทียนอิน เอ๊ะ โอ้ เออ เทียนอิน คืนนี้เราจะไปกินข้าวเย็นที่ไหนกันดีล่ะ เอ้ย เจ้าโง่ นี่มันบ้าไปแล้ว กินไปคนเดียวเซ่อย่ามายุ่งวุ่นวายกับฉัน ฮะ เอ๊ะ <laughs> ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครน่ะ ก็เราจังทำแบบนั้นกับหยวนเช่อได้ยังไงกันน่ะ ว้าว มีคนอิจฉาด้วย อะ ลั่วชุน คุณหนูน้อยของเราอารมณ์เสียซะแล้ว พอได้เห็นลูกหมาสุดโปรดของเธอถูกห้อมล้อมด้วยสาวๆสวยๆ ก็เลยหึงงั้นสิ ไม่มีทางอ่ะ พวกเขามีความสัมพันธ์กันยังไง เธอเป็นคนหนุนหลังของหยวนเช่อเหรอ สวัสดีค่ะ คุณชายกู้ มันยากมากนะคะที่จะกำจัดหยวนเช่อคนนี้ นอกจากการแสดงแล้วเขาไม่มองอะไรเลยนอกจากคู่หมั้นของคุณ คุณน่ะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผู้หญิงกลุ่มนี้ ใช่มาตั้งนานแล้ว ขออมยิ้มหนึ่งอันแล้วกันค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณกำลังจะบอกว่าฉันไม่สามารถจัดการกับน้องใหม่อย่างเขาได้งั้นเหรอ มาสเตอร์กู้ การที่ให้ผู้หญิงคนอื่นเข้าใกล้ผู้ชายคนโปรดของผู้หญิงของคุณได้นะ คุณเองก็ไม่ได้ดีไปกว่าฉันหรอกนะ คนโปรด เขาก็แค่ของเล่นที่คู่หมั้นฉันรู้สึกแปลกตาก็เท่านั้นแหละ โอ้ งั้นเหรอ เป็นอย่างนั้นเองหรอกเหรอ แสดงว่ามันไม่ใช่ความรู้สึกที่หวือหวาที่คุณจะมีให้ต่อของเล่นสินะ อีตาหยวนเจ้ออะไรนั่น ก็แค่ผู้ชายน่าเบื่อคนหนึ่ง แต่เมื่อไม่นานมานี้ ฉันค้นพบอะไรบางอย่างอย่างหนึ่งด้วยละ คุณจะว่าไงล่ะ คุณชายกู้สนใจไหมคะ อะไร จ่ายมาหนึ่งแสน ได้ โอเค ที่จริงแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับคนนี้มากนักหรอก แต่มีอย่างหนึ่ง ความจริงก็คือเขามีปัญหาทางจิตจริงๆ เป็นอะไรไป อย่าบอกนะว่ามีอะไรผิดปกติกับหัวของคุณนะ ฮะ โอ้ นั่นมันค่อนข้างน่าสนใจมากเลยทีเดียว นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเทียนอิงถึงได้มั่นใจว่าข้อมูลทั้งหมดของเขาเป็นความลับ อายุไม่ทราบ พื้นฐานการทางครอบครัวไม่ระบุ ประสบการณ์ไม่มี